สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มาช่า โพสต์ข้อความถาม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ประชาชนทั้งประเทศต่างได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว จนทำให้ประชาชนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ทางบุคลากรทางการแพทย์ในหลายๆโรงพยาบาล ยังออกมาโพสต์ถึงวิกฤตเตียงผู้ป่วยที่เริ่มขาดแคลนอย่างหนัก หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งผู้ป่วยอีกหลายๆครอบครัว ยังเริ่มเสียชีวิตจากการรอเตียงนานขึ้นด้วย จนทำให้ศิลปินดาราต่างออกมาโพสต์ถึงหน่วยงานภาครัฐ เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงนักร้องสาวคนดังอย่างมาช่า วัฒนพานิช ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ call out เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมลงข้อความว่า ได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหม ซึ่งหลังจากที่สาวมาช่าออกมาโพสต์ข้อความ แฟนคลับของสาวมาช่าต่างเข้ามาแสดงความชื่นชมเจ้าตัวกันสนั่นโซเชียลเลยว่า พี่ช่าทำถูกแล้วค่ะกับการออกมา call out การที่ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน ไม่ได้แปลว่าชังชาติ ไม่ได้แปลว่าต้องการจะล้มล้างสถาบันแต่อย่างใด บางคนคิดว่าการที่ดาราออกมาทำแบบนี้เพราะต้องการจะล้มล้างสถาบัน อย่างที่หลายๆคนโดน แต่อยากบอกว่าพวกเราจะซัพพอร์ตอยู่ตรงนี้ อีกท่านบอกว่าขอบคุณที่ออกมา call out นะคะพี่ช่า ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ อีกท่านบอกว่าใครร้องไห้เขาไม่ได้ยินหรอกค่ะ ดังกว่าคือผลประโยชน์ชัดเจน อีกท่านบอกว่าขอบคุณมากค่ะ มันเจ็บจริงๆ จะไม่มีกินกันแล้วค่ะ เป็นต้น ซึ่งจากสถานการณ์ครั้งนี้ทำให้สาวมาช่านั้น ถึงกับทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์ข้อความ เพื่อเป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ